แน่เลย
แถวอยู่นู้น <laughs> วิ่งไม่ทันสีฟ้า
ไม่ได้ยังไงคะ
ฮะคนนั้นไงเกียร์อิ่มอันนี้ตัวช่วยนนนี่
เราไม่ต้องไปเลย ไปเลย
ค่อยๆเดิน ค่อยเดิน ขี่หลัง
ใช้รูปใหม่
ถ่ายไปแล้ว
อันไหนไม่ต้อง
นนนี่หันมาสิ นนนี่ ตัวช่วย เข้าไป
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะนักกีฬาทัพนักกีฬาเดินวิ่งเทิดพระเกียรติทุกๆคนเลยนะคะสำหรับตอนนี้
นนี่
กำลังเดินทางมาถึงนะคะสีฟ้าเราจะรวมกันบริเวณจุด
ก็ไม่เป็นไรก็เปลี่ยนได้ฟิล์ม
เก่งมาก อ้าว เก่งจังเลยก็พอไม่ได้
มามีก็กินนมวาย
นมของลูก แย่งกิน
มามีจะไปเอานมแล้ว ยิ้มสวยๆลูก
นั่งไงกัน
หันหน้ายิ้มหน่อย
วันนี้ไปหาส้มกินก่อน
ใช่
แกให้เดี๋ยวจะหาแกให้นะ